กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเผย สหรัฐเคยเก็บร่างเอเลี่ยนและซาก UFO ได้ อดีตนักบินของกองทัพเรือ2ราย และอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกระทรวงกลาโหม หรือเพนตากอน ขึ้นให้การต่อรัฐสภาสหรัฐ เรื่องปรากฏการณ์ทางอากาศที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ หรือ UAP เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาอดีตเจ้าหน้าที่ทหารทั้ง3ต่างระบุว่ารัฐบาลสหรัฐเก็บงำเรื่องของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวหรือเอเลี่ยนเป็นความลับมานาน แม้จะเคยพบซาก UFO ที่มีร่างของเอเลี่ยนอยู่ภายในมาแล้ว และได้ศึกษาซากยานบินดังกล่าวเพื่อทำวิศวกรรมย้อนกลับ ซึ่งเป็นการลอกเลียนแบบเทคโนโลยีของต่างดาวอีกด้วย การไต่สวนสาธารณะในครั้งนี้จัดโดยคณะอนุกรรมาธิการความมั่นคงแห่งชาติด้านแนวพรมแดนและกิจการต่างประเทศประจำสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเพื่อประเมินถึงผลกระทบด้านความมั่นคงปลอดภัยต่อประเทศชาติและประชาชนชาวอเมริกันอันเนื่องมาจากการพบเห็นปรากฏการณ์ UAP รวมทั้งวัตถุบินลึกลับไม่ทราบชนิดและแหล่งที่มาบ่อยครั้งขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในคำกล่าวเปิดการไต่สวนสมาชิกของคณะอนุกรรมาธิการข้างต้นยังได้เรียกร้องให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐมีความโปร่งใสในประเด็นของปรากฏการณ์ UAP มากขึ้นเนื่องจากประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรับทราบถึงความจริงขั้นพื้นฐานในเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งยังไม่ทราบที่มารวมทั้งเรื่องของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่ไม่ใช่มนุษย์และปรากฏการณ์ลึกลับที่ยังอธิบายไม่ได้อีกหลายเหตุการณ์ด้วย พยานผู้พบเห็นความผิดปกติเกี่ยวกับเอเลี่ยนและ UFO ทั้ง 3 ได้แก่นายไรอันเกรฟผู้อำนวยการบริหารองค์กร American for Safe Aerospace หรือ ASA และนายเดวิดฟราวเวอร์ซึ่งทั้งสองเป็นอดีตนักบินของกองทัพเรือรวมทั้งนายเดวิดกรัชอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของเพนตากอนกรัชให้การว่าเขาได้รับหนังสือถึงเรื่องการเก็บกู้ซากยานบินลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อนรวมทั้งเรื่องโครงการวิศวกรรมย้อนกลับเพื่อสร้างยานบินดังกล่าวขึ้นมาใหม่ตามเทคโนโลยีต้นแบบโดยเจ้าหน้าที่วงในของรัฐที่เชื่อถือได้หลายรายเป็นผู้บอกเล่าและให้เขาดูหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายเอกสารทางการและเอกสารคำให้การที่ปิดเป็นความลับหลายชิ้นระหว่างที่เขาเป็นสมาชิกคณะทำงานด้าน UAP ของเพนตากอนในช่วงปี 2019 ถึง 2021 กรัชยังยืนยันว่าโครงการศึกษาเทคโนโลยีระดับสูงซึ่งไม่ทราบแหล่งที่มาดังกล่าวมีอยู่จริงแต่ถูกปิดเป็นความลับสุดยอดโดยกระทรวงกลาโหมจนแม้แต่สมาชิกรัฐสภาก็ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้อย่างไรก็ตามเขาปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องภาพถ่ายจุดตกของยานบินลึกลับในการไต่สวนสาธารณะ กรัชยังระบุว่าคำกล่าวของดร.ชอน เคิร์กแพทริกผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนเพื่อไขความกระจ่างเหตุการณ์ประหลาดที่ยังไร้คำอธิบายหรือ AARO ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐซึ่งเคยบอกว่ารัฐบาลไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่ไม่ใช่มนุษย์นั้นไม่เป็นความจริงเนื่องจากรัฐบาลได้ดำเนินการปกปิดบิดเบือนข้อมูลในเรื่องนี้มานานเพื่อให้ประชาชนเชื่อว่าปรากฏการณ์ลึกลับทางอากาศนั้นไม่มีอยู่จริงกรัชยืนยันว่าปัจจุบันรัฐบาลสหรัฐมีซาก UFO ในครอบครองทั้งยังได้พบวัตถุชีวภาพหรือซากร่างของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ติดมากับยานบินดังกล่าวด้วยซึ่งเขาไม่ได้พบเห็นสิ่งที่เป็นความลับเหล่านี้มาด้วยตาตนเองแต่ได้ทราบจากผลการประเมินของผู้ที่รับผิดชอบโครงการลับดังกล่าวโดยตรงด้านไรอันเกรฟผู้อำนวยการบริหารองค์กรไม่แสวงผลกำไรหรือ ASA ซึ่งเป็นอดีตนักบินของกองทัพเรือสหรัฐบอกว่าที่ผ่านมามีการรายงานถึงปรากฏการณ์ UAP จากทั้งนักบินทหารและนักบินพาณิชย์น้อยมากทั้งที่มีการพบเห็นปรากฏการณ์ลึกลับดังกล่าวกันเป็นประจำอย่างเช่นตอนที่นักบินของกองทัพเรือซึ่งประจำการบริเวณชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐพบวัตถุบินลึกลับที่ลอยตัวนิ่งได้ท่ามกลางพายุเฮอริเคนก่อนจะเร่งเครื่องขึ้นถึงระดับความเร็วเหนือเสียงได้ในพริบตาเกรฟชี้ว่าการเปิดเผยเรื่องเหล่านี้สำคัญต่อชีวิตและความปลอดภัยของนักบินซึ่งขึ้นอยู่กับการระบุตัวตนอย่างถูกต้องของอากาศยานที่กำลังเผชิญหน้าเป็นอย่างมากแต่ที่ผ่านมาบรรดานักบินจากทุกสังกัดไม่กล้ารายงานถึงปรากฏการณ์ UAP เพราะเกี่ยวข้องกับประเด็นอ่อนไหวด้านความมั่นคงของชาติและมักส่งผลกระทบร้ายแรงต่ออาชีพการงานของตนเนื่องจากพวกเขาจะถูกเจ้าหน้าที่รัฐตั้งคำถามและลดทอนความน่าเชื่อถือลงหลังออกมาเผยถึงเรื่องต้องห้ามดังกล่าวส่วนเดวิด ฟลาเวอร์อดีตนักบินประจำเครื่องบินขับไล่ FA-18 ของกองทัพเรือผู้ซึ่งเคยพบเห็นยานบินลึกลับรูปทรงคล้ายทิกแท็กหรือหมากฝรั่งเม็ดเล็กยี่ห้อหนึ่งบอกว่าปรากฏการณ์ UAP นั้นถือเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติและความไม่โปร่งใสของกระทรวงกลาโหมในการแอบครอบครองและจัดการเทคโนโลยีต่างดาวโดยปราศจากการตรวจสอบนั้นถือว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง สิ่งที่ผมได้เจอเมื่อปี 2004 เป็นเทคโนโลยีที่เหนือกว่าสิ่งประดิษฐ์ใดที่เราเคยมีมาทั้งหมดทั้งยังเหนือกว่าทุกสิ่งที่เรามีแผนจะพัฒนาขึ้นในช่วง 10 ปีหลังจากนี้ด้วย ฟลาเวอร์กล่าว พยานทั้ง 3 คนยังให้การว่ามีความเป็นไปได้ที่เอเลี่ยนจะสนใจในขอบเขตความสามารถด้านนิวเคลียร์ของสหรัฐและอาจกำลังทดสอบหาจุดอ่อนของระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐอยู่รวมทั้งมีการออกลาดตระเวนหรือสืบความลับในน่านฟ้าของสหรัฐเป็นประจำด้วยเอเลี่ยนทุกเผ่าพันธุ์เป็นภัยต่อมนุษยชาติแม้แต่พวกที่ต้องการผูกมิตร เมื่อคนเราจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่เอเลี่ยนอาจบุกยึดครองหรือทำลายล้างโลก คนส่วนใหญ่มักมองว่านี่คือภัยคุกคามเดียวที่สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวจะนำพามาสู่มนุษยชาติได้ อย่างไรก็ตามงานวิจัยล่าสุดที่กำลังจะลงตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ Space Policy กลับพบว่าแม้แต่การติดต่อสื่อสารเพื่อทักทายเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่เป็นมิตรก็อาจทำให้โลกปั่นป่วนและประสบหายนะจากวิกฤตความขัดแย้งในเวทีการเมืองระหว่างประเทศได้หากชาติมหาอำนาจต่างแย่งกันเข้าครอบครองช่องทางสื่อสารนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียว รายงานวิจัยดังกล่าวซึ่งขณะนี้เผยแพร่ทางคลังเอกสารวิชาการออนไลน์มีชื่อว่าผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์หากโครงการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวหรือเซติประสบความสำเร็จ เขียนโดยนักวิทยาศาสตร์ 3 คนที่มีความคุ้นเคยกับองค์การนาซาและโครงการเซติเป็นอย่างดีนำโดยศาสตราจารย์เจสัน ทีไรท์จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสเตทของสหรัฐรายงานวิจัยนี้สนับสนุนข้อสันนิษฐานของบทความการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวข้อควรพิจารณาว่าด้วยการเมืองสัจจนิยมซึ่งตีพิมพ์ในวารสารเดียวกันเมื่อปี 2020 โดยงานวิจัยทั้งสองชิ้นมองว่าภัยคุกคามจากเอเลี่ยนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดและจะเกิดขึ้นจริงหากเริ่มมีการจับสัญญาณสื่อสารจากต่างดาวได้ก็คือภัยความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งเป็นผลมาจากธรรมชาติที่เห็นแก่ตัวของมนุษย์นั่นเองทีมผู้วิจัยมองว่าอำนาจและผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมจากการเข้าผูกขาดช่องทางติดต่อสื่อสารกับเอเลี่ยนจะเป็นสิ่งจูงใจให้บรรดาชาติมหาอำนาจพยายามแย่งชิงเพื่อเข้าครอบครองช่องทางสื่อสารนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียวเนื่องจากอาจเป็นโอกาสเข้าถึงความรู้และเทคโนโลยีระดับสูงรวมทั้งทรัพยากรล้ำค่าอื่นๆจากอารยธรรมต่างดาวที่เป็นมิตรและเต็มใจแบ่งปันจนอาจนำไปสู่ภาวะวิกฤตในเวทีการเมืองโลกหรือแม้แต่สงครามได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามงานวิจัยชิ้นล่าสุดไม่เห็นด้วยกับงานวิจัยของปี 2020 ตรงที่ว่าสภาพการเลวร้ายที่ชาติมหาอำนาจเข้าต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงช่องทางสื่อสารกับเอเลี่ยนนั้นถือเป็นสภาพการเดียวที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้งานวิจัยล่าสุดของศาสตราจารย์ไร้และคณะมองว่ายังมีสภาพการอื่นๆอีกหลายแบบที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตหากมนุษย์สามารถจับสัญญาณสื่อสารจากเอเลี่ยนได้จริงพวกเขาไม่เชื่อว่าชาติมหาอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติที่มีความเป็นประชาธิปไตยจะสามารถปกปิดและผูกขาดการติดต่อกับเผ่าพันธุ์ทรงภูมิปัญญาต่างดาวเอาไว้ได้ งานวิจัยของศาสตราจารย์ไรท์ให้เหตุผลในเรื่องนี้ว่า เนื่องจากโลกของวิทยาการตะวันตกนั้นเชื่อมต่อและบูรณาการเข้าด้วยกันอย่างเหนียวแน่นและซับซ้อน ด้วยเครือข่ายความร่วมมือต่างๆ ที่ไม่อาจแยกขาดออกจากกัน ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้สภาพการต่อสู้แย่งชิงช่องทางสื่อสารกับต่างดาวเกิดขึ้นได้ หากบรรดาผู้นำประเทศต่างๆ และคนในแวดวงวิทยาศาสตร์มีความโปร่งใส แบ่งปันข้อมูลสู่ประชาชนอย่างเพียงพอการปิดกั้นสถานที่วิจัยเกี่ยวกับเอเลี่ยน โดยล้อมรั้วรอบขอบชิดแน่นหนา และวางกำลังทหารรักษาการ ยิ่งทำให้ผู้คนสงสัยและปักใจเชื่อว่ากำลังมีบางสิ่งที่จะนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ระดับพลิกโลกเกิดขึ้น ส่งผลให้มีการใช้สายลับสืบหาความจริง และการหักเหลี่ยมเฉือนคมทางการเมืองเพื่อแย่งชิงข้อมูลกันในที่สุด ทีมผู้วิจัยกล่าวสรุปนี่คือความคืบหน้าของการพบเห็นซาก UFO และร่างเอเลี่ยนครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ